โดยภายในงานนะครับคณะสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล และเข้าสู่พิธีมุทิตาสการะเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ 81 ปีของหลวงพ่อธัมมชโย โดยผู้แทนคณะสงฆ์นะครับได้เปิดกรวยถวายสักการะ ส่วนคณะท่านเจ้าภาพได้น้อมถวายพานพุ่มและพวงมาลัยสักการะหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นเป็นพิธีถวายมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศ โดยมีกัลยาณมิตรสมพร กัลยาณมิตรนิลวรรณ ปาระเคน กัลยาณมิตรศรีมอนแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าว ส่วนกัลยาณมิตรธวัช โกปอล และกัลยาณมิตรอแมนดา แม็คคลาว เป็นประธานนำกล่าวคำถวายคิลานเภสัช กัลยาณมิตรกิตรวี ธนหิรัญโรจน์ กัลยาณมิตรเบน กัลยาณมิตรจินดา และกัลยาณมิตรเมสันแก้วมหาวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ทางด้านกัลยาณมิตรกิตรวี ธนหิรัญโรจน์ เป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ถวายไทยธรรม 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศ พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปีติในบุญที่ได้มาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ และที่สำคัญได้น้อมถวายบุญนี้บูชาธรรมแด่หลวงพ่อธัมมชโยอีกด้วยครับ